10 หมวดตัวชี้วัดสุขภาพจิตคนไทย สุขภาพคนไทยปี 2568 เสนอตัวชี้วัดสุขภาพจิตคนไทย เพื่อสะท้อนสถานการณ์ ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง และแนวทางพัฒนานโยบายของประเทศไทยเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิต ที่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้าใจ และตอบสนองต่อปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุขภาพจิตถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่กำหนดคุณภาพชีวิตและความสุขของประชากร ในปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในด้านเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีกำลังส่งผลกระทบเชิงลึกต่อสุขภาพจิตของคนไทย ตั้งแต่ระดับปัจเจกบุคคล จนถึงระดับครอบครัวและชุมชน สุขภาพจิตไม่เพียงเป็นเรื่องของการไม่มีโรคทางจิตเวชแต่ยังเกี่ยวข้องกับความสามารถในการเผชิญกับความเครียด ความสุขในชีวิต และความสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้อื่น การมีสุขภาพจิตที่ดีช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและชุมชน ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพของประชาชนในทุกช่วงวัย ในทางกลับกันปัญหาสุขภาพจิตส่งผลให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและระดับประเทศ เช่น ค่าใช้จ่าย ด้านการรักษาพยาบาล การสูญเสียประสิทธิภาพการทำงาน และภาระทางสังคมที่เพิ่มขึ้น ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายในด้านสุขภาพจิต เนื่องจากปัจจัยทางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงผลกระทบจากวิกฤตการณ์ระดับโลก ปัจจัยเหล่านี้ทำให้คนไทยจำนวนมากต้องเผชิญกับความเครียด ความวิตกกังวล ความรู้สึกโดดเดี่ยว นอกจากนี้ความกดดันทางโลกดิจิทัล เช่น การติดสื่อสังคมออนไลน์ และความกลัวพลาดตกกระแส หรือ fear of missing out FOMO ได้สร้างผลกระทบเชิงลบต่อสุขภาพจิตในทุกกลุ่มวัยตัวชี้วัดสุขภาพจิตคนไทยในรายงานฉบับนี้นำเสนอข้อมูลสำคัญใน 3 ส่วนหลัก ได้แก่ 1. สถานการณ์โดยรวมของสุขภาพจิตในหมวด 1-3 2. ปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตอยู่ในหมวด 4-9 3. นโยบายและมาตรการที่เกี่ยวข้องอยู่ในหมวดที่ 10 ในภาพรวมแล้ว สถานการณ์โดยรวมของสุขภาพจิตในประเทศไทยยังคงน่าเป็นห่วงคนไทยถึง 13.4 ล้านคนเคยประสบปัญหาสุขภาพจิตหรือโรคจิตเวช และอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในประเทศไทยยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งปัญหาสุขภาพจิตส่งผลโดยตรงต่อปีสุขภาวะของประชากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนอายุ 15-29 ปี ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสุขภาพจิตมากที่สุดปัญหาสุขภาพจิตของคนไทยที่พบบ่อย 3 อันดับแรก ได้แก่โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า และโรคจิตเวช โดยโรคซึมเศร้าและโรคสมองเสื่อม เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ เนื่องจากมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนกลุ่มเยาวชน 18-24 ปี เป็นกลุ่มที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ เนื่องจากมีความเสี่ยงทั้งในเรื่องซึมเศร้าและความเครียด สำหรับความสามารถในการรับมือและปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เป็นสถานการณ์สุขภาพจิตเชิงบวกของประเทศไทย พบว่าคนไทยมีระดับความสุขเป็นลำดับ 3 ในกลุ่มสมาชิกประเทศอาเซียน โดยกลุ่มคนอายุ 45-59 ปี เป็นกลุ่มที่มีความสุขน้อยที่สุดในประเทศไทย ด้านปัจจัยและสาเหตุที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตคนไทย ความรุนแรงในครอบครัวและสังคมเป็นปัจจัยพื้นฐานอันสำคัญ ในประเทศไทยมีแนวโน้มจำนวนครอบครัวที่มีความรุนแรงสูงขึ้น ในปี 2566 มีรายงานความรุนแรงในครอบครัวถึง 2,311 ราย ทั้งความรุนแรงด้านร่างกาย จิตใจ และเพศ ยังไม่นับรวมข่าวความรุนแรงในครอบครัวที่มีจำนวนมากในแต่ละปี และยังมีในโรงเรียนที่นักเรียนถูกข่มเหงรังแก เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพจิต โดยเฉพาะในเรื่องของการติดสื่อสังคมออนไลน์ที่น่ากังวล ในภูมิภาคเอเชีย คน1ใน3ติดสื่อสังคมออนไลน์และมีความรู้สึกกลัวพลาดหรือตกกระแส สารเสพติดเป็นปัจจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตอย่างมาก ครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยจิตเวชที่เป็นผู้ป่วยในเกิดจากการใช้สารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท สุราและบุหรี่ นอกจากนั้นปัญหาจากสารเสพติดยังสร้างปัญหาความเดือดร้อนในชุมชน เช่นการส่งเสียงดัง การกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์ การทะเลาะวิวาท ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพจิตของคนในชุมชนได้เช่นเดียวกัน เมกะเทรนด์และการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นการพลิกผันของเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ส่งผลต่อสุขภาพจิตได้เช่นเดียวกัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดเพิ่มความเสี่ยงการตกงาน โดยเฉพาะอาชีพบริการกว่า 3 ล้านคนนอกจากนั้นภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมใหญ่ในภาคเหนือ ส่งผลให้คนในพื้นที่มีความเครียดเพิ่มขึ้น 3 เท่าตัว การมีความรอบรู้สุขภาพจิตเป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพจิตที่ดี ถึงแม้ว่าโดยรวมคนไทยมีความรอบรู้ที่ดีขึ้น เกือบ1ใน3มีระดับความรอบรู้สุขภาพจิตในระดับมากที่สุด แต่ยังมีเกือบครึ่งที่ไม่รู้ว่าตนเองเครียดเกินไป และไม่ทราบเรื่องของระบบบริการการคัดกรองสุขภาพจิต ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ายังมีผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตยังเข้าไม่ถึงบริการสุขภาพจิตจำนวนมาก และปัญหาการกระจุกตัวของบริการสุขภาพจิตยังเป็นความท้าทายของประเทศไทย หมวดสุดท้ายหมวดที่ 10 เป็นด้านนโยบายและมาตรการด้านสุขภาพจิตในประเทศไทย ประเทศไทยมีความก้าวหน้าในระดับหนึ่งเกี่ยวกับการมีกฎหมายสุขภาพจิต แต่ยังมีช่องว่างในการเข้าถึงบริการและการเก็บข้อมูลที่ครอบคลุม ซึ่งต้องใช้ความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วน สุขภาพคนไทยปี 2568 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวชี้วัดสุขภาพเรื่องสุขภาพจิตคนไทย จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสะท้อนสถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตในสังคมไทย พร้อมชี้ให้เห็นแนวทางในการยกระดับสุขภาพจิตของคนไทย เพื่อเสริมสร้างความพร้อมในการรับมือกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในอนาคตได้อย่างมั่นคง